นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานการประชุมแต่งตั้งคณะอำนวยการประสานความร่วมมือเพื่อเป็นการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลยกระดับ 30 บาทรักษาทุกที่เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนร่วมกับทางกระทรวงกลาโหมและก็3เหล่าทัพโดยการประชุมในวันนี้ค่ะก็ยังมีตัวแทนจากกรุงเทพมหานครเข้าร่วมอีกด้วยโดยนายแพทย์ชลน่านยังระบุด้วยว่าการประชุมในวันนี้ได้มีการแต่งตั้งคณะอำนวยการขึ้นมา2ชุดแรกก็คือชุดอำนวยการประกอบไปด้วยกระทรวงกลาโหมกรุงเทพมหานครและกระทรวงสาธารณสุขชุดที่2ค่ะคือทางคณะกรรมการขับเคลื่อนมีปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานชุดนี้จะทำหน้าที่เป็นผู้นำแนวทางรวมถึงนโยบายต่างๆไปสู่การปฏิบัติด้วยเบื้องต้นเขามีการวางกรอบการทำงานใน3เรื่องหลักๆนะคะคือนโยบายในการลดช่องว่างในการเข้าถึงการบริการในเขตเมืองตามนโยบาย 50 เขต 50 โรงพยาบาลและเรื่องที่2ค่ะเรื่องของการขับเคลื่อนอนุกรรมการ 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวและการขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างกระทรวงกลาโหม3เหล่าทัพและกระทรวงสาธารณสุขในการดูแลผู้ป่วยติดยาเสพติดและผู้ป่วยจิตเวชโดยในวันนี้เองค่ะเขามีแนวทางเพื่อทำงานร่วมกันนอกจากจะเป็นการสร้างความเข้าใจในเรื่องของการดึงโรงพยาบาลค่ายของ3เหล่าทัพมาช่วยขยายพื้นที่การรักษา 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวแล้วนะคะเบื้องต้นประชาชนสามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลค่ายในพื้นที่นำร่องต่างๆได้เพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ง่ายต่อการใช้บริการมีการแสดงตัวตนแล้วก็มีการเบิกจ่ายส่วนเรื่องที่2ค่ะก็คือแนวทางการรักษาผู้บำบัดยาเสพติดเบื้องต้นโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขจะเป็นผู้คัดกรองผู้ติดยาเสพติดด้วยตนเองค่ะ